เรียนท่านประธานที่เคารพผมทวิวงศ์ โตทวิวงศ์ผู้แทนราษฎรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคประชาชนจากพี่น้องชาวอยุธยาและบางบาลที่ในขณะนี้ที่ผมกำลังอภิปรายอยู่นี้พี่น้องชาวอยุธยาทั้งในอำเภอเสนาอำเภอผักไห่และทุกตำบลในอำเภอบางบาลและบางตำบลในอำเภอพระนครศรีอยุธยากำลังถูกน้ำท่วมและเสียสละรับน้ำให้กับสภาทรงเกียรติแห่งนี้ให้พวกเราได้ทำงานบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชนต่อไป พี่น้องชาวอยุธยาส่วนใหญ่อยู่นอกแนวคันกั้นน้ำครับอยู่นอกทุ่งรับน้ำ จึงขอฝากข้อเรียกร้องถึงรัฐบาลและสทนช.ครับให้ได้เร่งรัดสั่งการให้มีการระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งรับน้ำที่มีพื้นที่รับน้ำที่ถูกกำหนดโดยกรมชลประทานถึงหกทุ่งรับน้ำด้วยกันอยู่ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้พี่น้องชาวอยุธยาโดยด่วน เนื่องจากบางพื้นที่ครับถูกน้ำท่วมถึงรอบที่สามแล้วในปีนี้จึงขอส่งเสียงของพี่น้องชาวอยุธยาไปถึงรัฐบาลและสทนช.ครับให้ได้มีการระบายน้ำเข้าทุ่งรับน้ำโดยด่วนพร้อมขอเสนอให้ข้อเสนอที่หนึ่งนะครับกรมชลประทานและสทนช.ครับต้องทำงานด้วยข้อมูลตามสโลแกนปล่อยน้ำเข้านาปล่อยปลาเข้าทุ่งโดยเฉพาะข้อมูลด้านพื้นที่การเกษตรที่เก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วปริมาณของน้ำที่ทุ่งสามารถจัดเก็บได้และปริมาณ ที่น้ำอยู่ในทุ่งอยู่แล้วในปัจจุบันนี้เพื่อการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพครับเพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนชาวอยุธยาต้องกังวลใจครับ ว่าจะซ้ำรอยน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีการระบายน้ำเข้าทุ่งที่น้อยมาก จนทำให้น้ำที่อยู่นอกคันกั้นน้ำต้องเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนประชาชนจนถึงระดับที่สูงไปถึงพื้นบ้านชั้นสองซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นครับ ข้อเสนอที่สองครับคือ ต้องใช้เทคโนโลยีในการจัดเก็บข้อมูลและการตัดสินใจในการระบายน้ำเข้าทุ่งครับรวมถึงทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลของทุ่งรับน้ำได้ทางออนไลน์ครับเหมือนกับในปัจจุบันที่เราสามารถเข้าถึงข้อมูลของเขื่อนและแม่น้ำได้แต่พี่น้องชาวอยุธยาครับไม่สามารถรับรู้ข้อมูลของทุ่งรับน้ำได้เลยรวมไปถึงกำหนดการการระบายน้ำเข้าทุ่งที่แน่นอนด้วยครับข้อเสนอสุดท้ายครับขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเร่งรัดพิจารณาเพื่อประกาศให้พื้นที่อยุธยาเป็นพื้นที่ภัยพิบัติครับเพื่อให้สามารถจัดสรรงบประมาณเป็นค่าชดเชยเยียวยาการเสียโอกาสของพี่น้องประชาชนได้อย่างรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรมตามความเสียหายที่เกิดขึ้นจริงให้สมกับที่พี่น้องชาวอยุธยาต้องเสียสละปกป้องพื้นที่เศรษฐกิจและสะพานทรงเกียรติแห่งนี้ของเราครับสุดท้ายในนามของพี่น้องประชาชนชาวพระนครศรีอยุธยาขอแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งอีกครั้งครับขอบคุณท่านประธานครับ